เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ชิปสโตร์ สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกมแคสเตอร์และน้องเดือนเองครับผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's Personality Quiz หรือว่าคุณเป็นใครใน Five Nights at Freddy's นั่นเอง เกมนี้จะเป็นเกมแนวตอบคำถามของผมนะ ก็จะมีคำถามมาให้เราตอบ แล้วก็จะบอกว่าเราควรจะเป็นหุ่น animatronic ตัวไหนใน Five Nights at Freddy's นั่นเอง อยากรู้ใช่ไหมครับว่าคุณจะเป็นใคร อาจจะเป็นบอนนี่หรืออะไรก็ว่าไป ถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับผมนะ ก็ลองกดกันได้ อาจจะมาเล่นพร้อมผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นไปด้วยแล้วก็อ่านคำถามคำตอบไปด้วยมันเป็นภาษาอังกฤษนะ ถ้าทุกท่านไม่รู้หรือแปลไม่ออกก็มาฟังผมแล้วก็เล่นไปพร้อมผมก็ได้แล้วตอนจบก็มาดูกันว่าท่านจะได้เป็นหุ่นยนต์ตัวอะไรใน Five Nights at Freddy's นะครับผมนะ โอเคอย่าให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา Start โอเคคำถามที่ 1 สีที่คุณชอบที่สุดคือสีอะไร ข้อ A น้ำตาล ข้อ B เหลือง ข้อ C ม่วง ข้อ D แดง ข้อ E ขาว
ขาว
ถ้าจะเลือกในนี้นะครับผมได้ยินว่าผมชอบสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะ แต่ในนี้ไม่มีไง แต่ถ้าจะให้เลือกหนึ่งในนี้ผมก็ชอบ ในนี้ที่ชอบที่สุดก็เป็นสีแดงครับผม D กด D เข้าไปใช่ไหม แล้วกดตรงนี้ ก็กดตรงนี้โอเค กดเมาส์ คุณเพศอะไร เอาเพศชายสิ มีข้อ C ด้วยนะ เอาลืมแปลโทษทีครับ แต่ทุกท่านก็น่าจะอ่านออกใช่ไหมเพศอะไร ข้อ A เพศชาย ข้อ 2 เพศหญิง แล้วก็ข้อ C ไม่ใช่เพศอะไรหนึ่งในนั้นเลย <laughs> แปลว่าเป็นเกย์ เป็นตุ๊ด เป็นทอม เป็นดี้อะไรเงี้ยนะ โอเคครับ ข้อที่ 3 คุณจะให้คำนิยามของตัวเองว่าอย่างไรดี ข้อ A ไม่ซ้ำใคร ข้อ B ขี้อาย ข้อ C เป็นคนไม่แน่นอน ข้อ D เป็นคนที่ค่อนข้างตื่นตัว แล้วก็ active อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ข้อ E ชอบค่อนข้างจะขี้ชอบโกงอะไรเงี้ยเป็นคนค่อนข้างโกงนะ จับตัวผมแล้วผมก็เอาข้อ A แล้วกันเพราะผม ไม่เหมือนใคร ผม genius นะทุยโอเคมา ข้อ 4 ถนัดซ้ายหรือขวา ขวาหรือซ้าย ข้อ A คือขวา ข้อ B คือซ้าย ผมถนัดขวากด A ข้อ 5 คุณต้องการความสามารถอะไรมากที่สุด ข้อ A teleportation โอ้ teleport ข้อ B running เดี๋ยว running นี่เป็นความสามารถพิเศษตรงไหนวะ ก็แค่วิ่งหรือเปล่าวะ The fuck ข้อ C eating ความสามารถกินได้ดี กินได้เยอะอะ ที่ใครจะอยากได้เนี่ย ข้อ D เล่นเพลง ความสามารถในการเล่นเพลงเป็นดีเจอะไรเงี้ย เพื่อข้อ E ความสามารถในการช่างสังเกต อ๋อ เป็นพวกช่างสังเกตอะไรก็เป็นพวกนักสืบอะไรได้ใช่ไหมโห ถามมาอย่างนี้ใครก็ต้องตอบว่า teleportation เปล่าครับ ไอ้พวกไอ้ข้อ 4 ข้อที่เหลือที่ค่อนข้างจะธรรมดามากเลยนะ งั้นผม teleport แล้วกันนะ ข้อ 6 คืนไหนที่คุณอยากจะตื่นตัวมากที่สุด ก็อย่างที่เห็นครับ คืนที่ 1 คืนที่ 2 คืนที่ 3 คืนที่ 4 คืนที่ 5 ถ้าผมเป็นหุ่นยนต์นะผมก็ต้องอยากตื่นตัวในคืนที่ 5 ครับ เพราะว่าคืนที่ 5 เป็นอะไรที่ยากที่สุด เราต้องตื่นตัวให้คนเล่นมันรู้ว่ากูยากอะไรเงี้ยนะ คืนที่ 5 ข้อ 7 เมื่อคุณเห็นบางคนนั่งอยู่คนเดียวในห้องคุณจะทำยังไง ข้อ A ไปคุยกับเขา ข้อ B ไปโจมตีเขา ข้อ C จ้องหน้าเขา ข้อ D วิ่งหนีจากเขา วิ่งหนีเขาวิ่งเข้าไปหาเขา ข้อ D วิ่งไปหาเขา จะอะไรครับ คุยโจมตีจ้องหน้าหรือว่าวิ่งเข้าไปหา ถ้าผมเป็นหุ่นใช่ไหม ผมเป็นหุ่นผมก็ เป็นหน้าที่ของเราที่เปล่าที่ต้องไปโจมตี เราเป็นหุ่นเราจะคุยได้เราคุยไม่ได้นี่ วิ่งเข้าหาเลยกูโหด <laughs> ข้อ 8 ถ้าเกิดโทรศัพท์ดังคุณจะทำยังไง ข้อ A ปล่อยผ่านไปไม่สนใจ ข้อ B ตอบสิ ข้อ C ก็ปล่อยให้มันดังไปก่อนนานๆ ข้อ D แดกโทรศัพท์แม่งเลย <laughs> What the fuck อิดข้อ D อร่อยไหมโทรศัพท์ถามจริง ถ้าเป็นผมแบบกินโทรศัพท์มันจะ hardcore ไปว่ะแต่กูก็อยากตอบนะ แต่ผมจะไม่ทำไงถ้าเป็นเรื่องจริง โทรศัพท์มาก็รับเปล่าวะมัน common sense สุดแล้วเว้ย ข้อ 9 งานพาร์ทไทม์งานอดิเรกพาร์ทไทม์คุณคืออะไร ข้อ 9 งานอดิเรกของคุณที่เพื่อฆ่าเวลาคืออะไร ข้อ A จับเด็กเข้าไปในชุดสูทโอ้โห ข้อ B เดินตรวจตาอ๋อมีหุ่นบางคนหุ่นตรวจตาใช่ไหมข้อ C ร้องเพลง ร้องเพลงตรวจตาหรือจับเด็กงานอดิเรกคือจับเด็กเข้าสูทนะโหโหดเกิน ผมไม่คนชอบร้องเพลงนะผมตอบร้องเพลงอะไรกันนะ ข้อ 10 สถานที่คุณชอบที่สุดโอเคข้อ A Pirate Cove ที่อยู่ Foxy ข้อ B The Office ก็คือที่อยู่ของยามข้อ C Show Stage ก็คือเวทีข้อ D West Hall ฮอทางตะวันตกและก็ข้อ E East Hall ฮอทางตะวันออกทางซ้ายและทางขวาครับข้อ D คือทางซ้ายข้อ E คือทางขวา เราจะเลือกชอบที่จะอยู่ทางไหน ที่ผ่านมาผมก็เล่นผมก็อยู่แค่ในออฟฟิศนะและออฟฟิศก็มีอะไรมีพัดลมด้วยประเด็นคือมีพัดลมคิดว่าออฟฟิศน่าจะมีอะไรให้มากที่สุดงั้นก็ขออยู่ที่ The Office อ้าวโหนึกว่ามีแค่10ข้อเนี่ยข้อ11แล้วครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ในร่างกายคุณคืออะไรสมมติว่าเราเป็นหุ่นนะไม่ใช่หมายถึงตัวจริงครับสมมติว่าเราเป็นหุ่นอะไรจะให้นั่นน่ากลัวที่สุดในหน้าเรา ในร่างกายเรา ข้อ11สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในร่างกายคุณคืออะไรสมมุติว่าเราเป็นหุ่นนะอันนี้คือเป็นหุ่นนะไม่ใช่ตัวเราตัวจริงอยากจะให้ส่วนไหนของเราน่ากลัวที่สุดอะไรเงี้ย ข้อ A หน้า ข้อ B ปาก ข้อ C แขน ข้อ D ตา ข้อ E กูไม่น่ากลัวเลย ไม่น่ากลัวจะได้แล้วเป็นหุ่นจะต้องน่ากลัวใช่ไหม แต่อยากจะให้ส่วนไหนน่ากลัว ถ้าอยากจะให้น่ากลัวก็คือ ถ้าเป็นปาก ถ้าปากแม่งแหลมๆเหมือนพวก Nightmare Animatronic ก็คงจะทำให้น่ากลัวได้ หน้าตาน่ากลัวเหรอ มันก็ หน้าตาน่ากลัวธรรมดาไปเอาปาก ถ้าปากน่ากลัว มันน่าจะขู่ได้เยอะอยู่ เอาปาก โอเคครับ ข้อ 12 อะไรที่จะบ่งบอกตัวคุณได้มากที่สุด ข้อ A เป็นคนที่แตกต่าง ข้อ B เป็นคนที่แข็งแรง ข้อ C คือจุดศูนย์กลางของความสนใจอ๋อ ข้อ D ขี้กลัวง่าย ข้อ E ตอบสนองเร็ว ปึ๊บอะไรกระตุกกระตุกเร็วอะไรเงี้ยอะไรที่จะบ่งบอกเป็นตัวคุณมากที่สุดใช่ไหม ศูนย์กลางแห่งความน่าสนใจโอ้ โหดูหล่อเลยนะ กดไป ข้อ 13 ในกลุ่มวงคุณจะเล่นอะไร โอเค ข้อ A กีตาร์ ข้อ B เป็นนักร้อง backup ข้อ C เป็นนักร้องนำเย่ข้อ D กลอง ข้อ E triangle ไอ้สามเหลี่ยมนั่นป่ะที่มันไว้เคาะก้อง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 ไง <laughs> ไม่เอาไม่เอา ผมจะเป็นนักร้องนำเย่ ข้อ 14 ถ้าคุณจะเลือกชื่อ คุณคิดว่าคุณจะเลือกชื่ออะไร ข้อ A คลาริซ่า ข้อ B มาร์ค ข้อ C บาร์ข้อ D ฟิน ข้อ E เฟร็ด เฟร็ดนี่ก็เฟร็ดแบร์ไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่เฟร็ดจะง่ายไป ผมจะเอา มาร์กอะ มาร์ค เออ มาร์คดีกว่า มาร์คคีพาย <laughs> เออ มาร์คเอ้ยแต่แบงก์ก็คล้ายมันบาร์ก็คล้ายๆกับแบงค์นะเอาบาร์ก็ได้ดีกว่า เออ ข้อ 15 ถ้าคุณ ข้อ 15 ถ้าคุณได้ยินเสียงกรีดร้องคุณจะทำยังไง ข้อ A หัวเราะ เพราะกูเนี่ยแหละที่คนกรีดร้อง อ้าว <laughs> ชิบหาย ข้อ B วิ่งไปหาเขาซี่ ข้อ C กูกรีดร้องที่คน <laughs> The fuck ข้อ D ไปหาดูดิว่ามันอยู่ตรงไหน เออ ข้อ E มองไปทางหน้าต่าง ก็กรีดร้องอยู่ข้างหลังแต่กูมองหน้าต่าง มึงนี่อาร์ตมากนะข้อ E <laughs> โอเคครับผม ถ้าผมเป็นผมผมยังไงอ่ะ ก็ หาดูก่อนครับ ไม่ยังไม่ทำอะไรไม่ร้องไม่วิ่งตาม แต่จะหาดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน แล้วค่อยตัดสินใจอีกที ข้อ 16 ถ้าเพื่อนคุณถูกรังแกอยู่คุณจะทำยังไง ข้อ A รังแกไอคนที่รังแกโหโหโหด ข้อ B กูวิ่งหนีเลย <laughs> ข้อ C ไปหาคนอื่นเพื่อมาช่วย เออ ข้อ D ยืนดูราวกับเป็นพี่เลี้ยง สุดยอด เย่ <laughs> ข้อ E วิ่งไปหาไอ้พวกที่รังแกอยู่ ถ้าเพื่อนผมถูกรังแกอยู่ผมจะทำยังไงอะ ก่อนอื่น วิ่งไปหามันก่อน ค่อยคิดกัน คุยก่อน เอ้ยอย่าทำเพื่อนเราเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีแล้วกัน ว่าจะบวกหรือไม่บวก เอ้ยเก๋าอยู่เว้ย โอเคข้อ E ครับ นี่ 37% คุณค่อนข้างจะเหมือนกับเฟรดดี้ โอ้ได้เป็นตัวหลักด้วยอ่ะ โอ้ยเย่ โอเคครับผมแล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's Personality Quiz หรือว่าคุณคือใครใน Five Nights at Freddy's ผมได้เฟรดดี้นะครับผมนะ ทุกท่านที่สนใจก็ลองเล่นก็ได้ครับ อย่างที่บอกไปว่าลิงก์เกมอยู่ด้านล่าง ทุกท่านได้เป็นตัวอะไรก็มาบอกผมได้เด้อ มาอวดกันได้ <laughs> โอเคครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่part หน้าผมไม่แคสเตอร์แต่นี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง